สวัสดีจ้า แซ่บแบบ mom มาแล้ว วันนี้ติ๊กพามาชวนกินนะคะ เต้าหู้ปลาผัดหมูสับ เต้าหู้ปลาผัดหมูสับนะจ๊ะดูค่ะ น่ากินมากๆเลย Hello my friend, today I'm cooking uh, some meat with uh, vegetable uh, paprika, yeah, red paprika and spring onion and chili and leek and garlic little bit, yeah. This is for uh, I don't know what English say you know but in the fish, yeah, fish, yeah, okay. See มาค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ เพื่อนๆค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ Come my friend, enjoy with me. โอเค มาค่ะ สวัสดีค่ะ แซ่บแบบ mom มาแล้ว Yummy mom come now my friend, welcome to my channel นะคะ วันนี้ติ๊กมากินเต้าหู้ปลาผัดหมูสับค่ะ เต้าหู้ปลาเนี่ยจ้ะ เต้าหู้ปลานะคะ ผัดหมูสับ อาหารจานเดียว หลังจากที่ลงไลฟ์เสร็จแล้วก็หิวข้าวค่ะ มาทานด้วยกันค่ะทุกคนมา อาหารง่ายๆเนาะ อะไรที่มีในตู้ก็กินค่ะ ไม่ต้องยุ่งยากนี่ค่ะ เต้าหู้ปลาผัดหมูสับนะคะ ใส่ปาปริก้านะคะ พริกพริกหวานนะคะ เนี่ยค่ะ มา เห็นไหม เห็นเต้าหู้ปลาไหม มาค่ะ คำแรกฝากฝากเลยเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ติ๊กหน่อยนะคะ คนที่เข้ามาหาติ๊กก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ อ่า แล้วติ๊กก็ต้องขอโทษด้วยที่ไปหาเพื่อนๆช้านะ แต่ติ๊กไปช้าแต่ติ๊กไปชัวร์นะคะ มาจ้า อืม อร่อยนะคะ ผัดคล้ายๆผัดกะเพรานั่นแหละค่ะ แต่ว่าหากบ่ได้ใส่ใบกะเพราเนาะ นี่จ้ะ ดู ดูนะคะทุกท่าน Come my friend, enjoy with me. อืม แซ่บค่ะ อืม อืม อร่อยมาก
อร่อยมากเหมือนกันครับ
อือ Yummy yummy.
Not spicy for me, you know. I only take little chili, but this color is paprika, red paprika, okay? But for you, I don't know, my friend. For me not, because I love spicy. อืมแซ่บค่ะ ผัดเหมือนผัดกะเพราบ้านเรานะคะ แต่ไม่ใส่ใบกะเพราเนาะหอนๆเลยค่ะ อืมเน้นๆค่ะ เต้าหู้ปลาเน้นๆอืมอืมอืมร้อน ฮอต <laughs> อืมคลิปนี้คำสุดท้ายท้ายสุดจะฝากไว้แค่นี้นะคะ เพราะว่าจะขอตัวกินต่อให้เสร็จเนาะ มาค่ะ ฝากด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ติ๊กด้วยนะจ๊ะ กดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป My friend, please support my channel, please support my channel. Thank you so much and not forget like, okay? บ๊ายบาย.